นี้พามา รับชมสดๆครับงาน ขัดผิวหยาบนะครับสำหรับงานเทคอนกรีตของเรานะครับ งานเทคอนกรีตพื้นรอบตัวบ้านนะครับแล้วก็ ขัดผิวหยาบนะครับเพื่อไม่ให้มันลื่นนะครับผม ก็ คลิปนี้ก็ทีมงานก็เทพื้นเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่อยู่ด้านหลังผมตอนนี้นะครับนี่น้องก็เหลือ ที่จะทำการขัดนะครับ ก็สวัสดีวันเด็กนะครับสวัสดีเด็กๆและลูกๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่องของเรานะครับวันนี้วันเด็กนะครับแต่เราก็ทำงานกันเช่นเดิมนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยว มารับชมงานที่เราทำวันนี้เลยนะครับ เป็นงานขัดผิวหยาบนะครับนี่ ส่วนนี้เป็นโซนที่เราเทคอนกรีตไปแล้วนะครับแต่ส่วนนี้ยังเทไม่เสร็จนะครับนี่ยังเทไม่เสร็จหมายถึงว่าเทเสร็จแล้วแต่ยังไม่เสร็จตัวนะครับตัวนี้นะครับรอเสร็จตัวเราก็จะมาปั่นนะครับ ส่วนนี้เราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็หลังห้องน้ำนะครับนี่ ด้าน slope ครับเราจะ ทำด้านนี้นะครับออกมา ถึงด้านหลังนะครับแล้วก็ให้น้ำไหลลงไปด้านล่างนะครับ แล้วเราจะทำบ่อพักตรงนี้นะครับ นี่ บ่อพักเราทำตรงนี้ให้คุณป้านะครับ ส่วนหลังบ้านเราเทเรียบร้อยแล้วที่ เหลือพื้นที่ไว้ตรงนี้นะครับเราจะทำร่องน้ำนะครับร่องน้ำให้น้ำไหล ไปลงที่ คลองสาธารณะข้างบ้านนะครับตรงนี้นะครับ ข้างบ้านเราเทมาแล้วนะครับ เราเทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับข้างบ้านนะครับ งานงานฝ้าอะไรก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นมุมอีกมุมหนึ่งครับสำหรับด้านข้างบ้านนะครับ จะพามารับชม หน้าบ้านครับ เป็นบ้านต่อกันสองหลังครับหลังนี้แล้วก็หลังนี้นะครับส่วนหลังนี้จะเป็นครัวนะครับเป็นครัว ครัวที่เราทำตอนนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ครับเพิ่งเทเสร็จนะครับเดี๋ยวรอให้ คอนกรีตเซ็ตตัวนะครับส่วนด้านนู้นเรา ปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นในบ้านครับ ฝ้าเพดานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ฝ้าเพดานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นห้อง ส่วนนี้เป็นห้องครัวนะครับส่วนนี้เป็นห้องนอนของคุณป้านะครับเดี๋ยวพาไปรับชมภายในนะครับภายในนี้นะครับ ภายในพื้นที่นี้ก็มีเนื้อที่นะครับ กว้างสามเมตรห้าสิบนะครับยาวเจ็ดเมตรนะครับยาวเจ็ดเมตรนะครับส่วนนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ นี่เป็นห้องนอนมีความกว้างสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับส่วนฝ้าก็ความสูงของฝ้าครับสองเมตรแปดสิบนะครับก็กำลังพอดีเลยนะครับส่วนนี้จะเป็นห้อง ห้องครัวครับ นี่เป็นห้องครัว เป็นเคาน์เตอร์ซิงค์นะครับ เคาน์เตอร์ซิงค์ห้องครัวนะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตอนเก็บงานก็จะมาทำความสะอาดนะครับตอนเก็บงานสีงานอะไรให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะลงไปหลังบ้านนะครับมีบันไดหนึ่งขั้นนะครับ ผิวหยาบเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูผิวหยาบนะครับนี่ผิวหยาบเป็นแบบนี้เลยนะครับ ทำเพื่อกันลื่นนะครับ เพื่อไม่ให้ลื่นนะครับ นี่ ก็ เป็นงานขัด ผิวหยาบนะครับตอนนี้ทีมงานแค่รอนะครับรอให้มันเซ็ตตัวอีกสักนิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะได้ขัดได้แต่ถ้ามันยังไม่เซ็ตตัวเราก็ไม่สามารถที่จะขัดได้นะครับเพราะว่า มันต้องให้ผิวหน้าคอนกรีตนั้นมี การแข็งตัวนิดนึงนะครับเวลาปั่นมันจะไม่ได้ยุบยาบนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยแล้วกันนะครับ อยู่ที่อำเภอวาปีปทุมค่อนข้างร้อนนะครับร้อน พี่ๆพาเด็กๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับ ที่น้องกำลังเปิดหน้าครับ เป็นการเปิด เปิดผิวหน้าครับ เปิดผิวหน้าของ งานที่จะเราจะปั่นนะครับ ร้อนนะครับผมกระเซาะกระเซิง นี่ใช้ เหล็กครับมารองเอาไว้นะครับ เพื่อที่เราจะปั่นนั่นเองนะครับ นี่ช่างเข้มก็ ทำการปั่นนะครับ ปั่นเสร็จแล้วเราก็ใช้ฟองน้ำนะครับในการ ลูบอีกล้อที่หนึ่งนะครับ ทีนี้จะเป็น โอ่งนะครับเป็นโอ่งใหญ่ของคุณป้านะครับ โอ่งน้ำนะครับ พี่ๆก็สามารถเข้าไป นี่นะครับนี่ สามารถเข้าไป ติดตามได้นะครับทาง เพจ Facebook ของเรานะครับตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าท่านกว่ากว่าท่านนะครับ นี่ ชื่อเดียวกันกับทาง YouTube ของเรานะครับเป็นเพจ Facebook นะครับ นี่ตอนนี้ก็มีงานนะครับนี่มีงาน ก็สามารถเข้าไปรับชมผลงานของเราได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ฝาก ทางเพจ Facebook ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ นี่ นี่เข้าไปหน้านี้เลยนะครับนี่ชื่อเดียวกันกับ ทาง YouTube ของเรานะครับนี่ได้แคปหน้าจอแล้วก็ กดเข้าไปติดตามผลงานของพวกเราได้เลยนะครับ นี่พอเรากรีดเสร็จนะครับ พอเราปั่นเสร็จก็กรีดร่องนะครับ เรามีอยู่สองเพจนะครับอีกเพจหนึ่งครับสามารถติดติดตามเราได้นะครับ ติดตามผลงานเราได้ก็คือนี่ครับเพจอีกเพจหนึ่งครับเพิ่งเปิดนะครับ เป็นวิศวกรเอนดี้นะครับสามารถเข้าไปติดตามผมได้เลยนะครับก็จะมีงานก่อสร้างมากมายนะครับนี่คลิปนี้ก็คนดูก็หมื่นนะครับห้าหมื่นเลยนะครับ นี่เป็นเพจเปิดใหม่ครับ นี่ งานก่อสร้างเยอะแยะมากมายครับที่ทางเรา ได้ถ่ายท่านได้รับชมนะครับอันนี้คือปูเกเนโต้นะครับเป็นงานปูเนโต้เกี่ยวกับ ปูนกาวนะครับ ตอนนี้เข้าไปดูได้นะครับทางเพจวิศวกรอินดี้นะครับ เป็นเพจ ของเราอีกหนึ่งเพจนะครับ นี่จะเห็นผม อย่างนี้เลยนะครับนี่ หลังจากปีใหม่มานะครับ ก็ ไปเที่ยวกันไหนกันบ้างนะครับ จบปีใหม่มาก็สู้งานกันต่อนะครับ สำหรับทีมงานก่อสร้างของเรานะครับ เดี๋ยวผมก็จะไลฟ์สดทางเพจไปด้วยนะครับ สวัสดีครับคลิปนี้พามารับชมงาน ขัดผิวหยาบนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้างานนะครับ ที่อำเภอวาปีปทุมนะครับ นี่งานขัดผิวหยาบครับ ที่อยู่ด้านหลังของผมเองนะครับ นี่เป็นผิวที่เราทำงานขัดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ก็รอนะครับรออีกโซนหนึ่งนะครับในการขัดนะครับ นี่ ก็รอเวลานะครับ รอเวลาส่วนด้านนี้ก็ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ผิวหยาบนะครับ ก็จะขัดประมาณนี้นะครับเราลงเราขัด เรียบร้อยแล้วนะครับเราขัดเรียบร้อยเราก็ใช้ตัวฟองน้ำนะครับมาปั่นหน้าอีกรอบหนึ่งเหมือนกับเราฉาบผนังทุกอย่างนะครับแล้วก็ใช้ไม้กวาดในการกวาด เม็ดทรายออกนั่นเองนะครับ ตอนนี้น้องก็กำลังทำร่องนะครับ เกรดร่องนะครับหลังจากที่เราเท คอนกรีตเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะติดโอ่งน้ำนะครับนี่เป็นโอ่งน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณ สี่โมงครึ่งนะครับ ก็น่าจะปั่นปั่นโซนนี้ก็น่าจะเสร็จพอดีนะครับ ปั่นโซนนี้เสร็จพอดีเลยนะครับ เป็น location หลังหลังบ้านนะครับเป็นหลัง หลังบ้านหลังครัวนะครับส่วนห้องน้ำก็คุณป้าทำไว้ก็ตอนที่เรามาทำบ้านให้คุณป้านะครับ นี่ก็เป็นงาน ไลฟ์สดครับ ไลฟ์สดงาน ขัดมันนะครับเอ้ยขัดหยาบขัดหยาบขัดมันไม่ใช่ครับเป็นงานขัดหยาบผิวขัดหยาบแล้วกันนะครับ น้องก็กำลัง แต่งตัวที่เรากรีดต่อประปามาที่ห้องครัวใหม่นะครับนี่ที่ด้านหลังตรงนี้นะครับนี่ ก็แต่งผิวปูนให้มันเรียบร้อยนะครับให้มันสวยงามนะครับ เรารอเวลาโซนนี้ครับนี่โซนนี้ครับยังไม่เสร็จนะครับนี่ ให้คอนกรีตมันเสร็จตัวนิดนึงนะครับนี่ นี่ก็เป็นไลฟ์สดทางช่อง YouTube ของเรานะครับนี่ก็เป็นงาน ขัด ผิวหยาบนะครับที่อยู่ด้านหลังห้องครัวแล้วก็ด้านหลังตัวบ้านนะครับฝากคลิปนี้ไว้ด้วยกันนะครับเราไลฟ์สดทาง YouTube สิบห้า นาทีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ